ครับสวัสดีครับ FC แฟนช่องทุกทุกคนเนาะครับเนาะเอามื้อนี้พ่อแต้มก็สิพามาเบิ่ง แนวทางอีกเนาะครับเนาะเลขสูตรเนาะครับเนาะ ครับที่ FC คอมเมนต์มาเนาะครับเนาะ ครับ อันนี้มืออยากได้ก็บ่เป็นหยังครับพ่อแต้มจัดให้คือเก่าเนาะครับเนาะ จะเป็นสูตรนี้เนาะครับเนาะ340นี่เนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวพ่อแต้มเฮ็ดยอดให้เบิ่งนี่ จัก3งวดเนาะครับเนาะซี่เนาะ พ่อแต้มจะเริ่มจากงวดนี้เนาะนี่ ครับ2-3งวด นะครับเนาะซี่เนาะ เบิ่งนำกันพอใจพาเฮ็ดเลย งวดที่ออก944นะครับเนาะ เดี๋ยวพอเตรียมนี่ดีๆก่อน3 0 8นะครับเนาะ30 0 9 8 5 9 7ล่าง57นะครับเนาะ0 6 1 9 0 5เลขล่างออก07นะครับเนาะ ใส่เลขหน้านะครับเนาะ เลขหน้าครั้งที่สอง เลขท้าย เตรียมเขียนล่อนะครับเนาะ รอสองท้ายสองนะครับเนาะ เลขหน้าครั้งที่สอง ไอ้ตัวนี้คือเก่านะครับเนาะนี่061 ท้ายครั้งที่สอง485ครับ ต่อมางวดนี้ก็เลขหน้าครั้งที่สอง085ท้ายครั้งที่สองนะครับเนาะ592ครับล่าสุด834 691ครับ เอาเฮ็ดไปพร้อมกันนะครับเด้อ FC เฮ็ดไปพร้อมกันเลยก็ได้ครับ ผู้ที่เขามาใหม่ก็จะเบิ่งอยากเห็นก็เฮ็ดไว้นำนะครับเนาะ บ่ได้บวกหลายดอกตัวนี้ ครับ เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หลักสิบเนาะครับเนาะ เลขท้ายครั้งที่สอง หลักสิบกันครับ FC หลักสิบนี่บวกสองเทื่อ เนาะ แต่ตัวนี้มันสิมีบวก ครับ FC บวกสองคงที่นะครับเนาะ นั้นแล้วพอเตรียมก็มี FC คอมเมนต์มาบอกแน่เลขบนเลขล่างจังไดเนาะแต่ละสูตรเนาะครับเนาะ อันนี้พอเตรียมก็สิบอกพอเตรียมเขียนสิ่งหัวข้อไว้นี่เลขตัวนี้มาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ เป็นเลขบนล่าง นะครับ FC เข้าใจเนาะครับเนาะ เอาวิธีการบวกครับ FC 2 8 16เป็นว่าครับ FC 6บวก6ก็เป็น12 2บวก2ก็เป็น4แม่นบ่ครับ FC เฮาก็ใส่4ครับ4เดินหน้าไป1เป็น5แม่นบ่ครับ FC ครับตัวนี้มันจะมีบวกอีกเนาะครับนี่เนาะบวกตัวนี้อีก บวก6นี่ครับคงที่ ครับ FC นั้นแล้วเขาเอาตัวได้ไปบวกเอาตัว5นี่ครับ5บวก6เป็น11เนาะครับ FC เนาะ นี่ครับ เป็นเลขมาบนมาล่างนะครับเนาะ อันนี้ก็2 9 18เดี๋ยวเขาเตรียมเฮ็ดนี้ไว้ก่อน ครับ2 9 18 8บวก8ก็เป็น16เนาะครับเนาะ6ไปบวก2ก็เป็น8เนาะครับเนาะเป็น8 8เพิ่มไป1เป็น9ครับ9บวก6เป็น15เนาะครับ FC เนาะ ครับเฮาก็ใส่5ครับเป็นเลข3ตัว นะครับ อันนี้ก็2 9 18 8บวก3ก็เป็น11เนาะครับ FC 11ไปบวก2ก็เป็น13นะครับเนาะต้องใส่3 3เดินหน้าไป1ก็เป็น4นะครับ4บวก6ก็เป็น10เนาะครับเนาะต้องใส่0นี่ครับ FC ที่ไปที่มาของ340นะครับ ครับมันก็มาออก5นี่เนาะครับเนาะFC เตรียมเอาสีแดงเนาะ5ตัวนี้ มันมาลักนี่เห็นบ่ครับนี่ FC นี่ล่าง ก็มาหลักร้อยพร้อมเนาะครับเนาะ FC เนาะ ครับ แต่ว่าคันมันมาล่าง มันก็เป็นหลักสิบหลักหน่วยมา คันมาร้อยเป็นหลักร้อยจังซี่เฮาก็บ่เป็นหยัง ครับเนาะแต่ว่ามันก็มาล่าง ครับในงวดล่าสุดที่ FC เห็นเนาะครับเนาะ5ตัวนี้มันก็มาเข้าหลักหน่วยบนนี่ครับเนาะ ครับ9ตัวนี้มันไปหลักร้อย ก็สร้างมัน ครับขอให้มา10มาหน่วย คือพ่อแต้มเว้าหั่นล่ะโอ้ยมีเสียงรบกวนในเด้อครับเด้อ FC มาตัดหญ้าอยู่นี่เนาะบัดนี้เนาะ ครับเอางวดที่จะถึงนี่แหละ FC เบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ FC เนาะพ่อแต้มก็บ่ฮู้คือกันเด้อมันสิเดินหน้าได้บ่หรือบ่เดินบ่ได้เนาะครับเนาะ FC เนาะ ครับ เขาจะมาตัดหญ้าอยู่หน้าบ้านนี่โอ้ยหนวกหูละบัด เบิ่งไว้ ครับเป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะคนที่มักที่ชอบ ครับก็มี FC คอมเมนต์มาอยู่มักสูตรคำนวณของพ่อแต้มมาซั่น พ่อแต้มก็คือเอาให้ FC เห็นล่ะครับเลขสูตรพ่อแต้มหลายๆนี่ 90% ที่เข้านะครับ ทุกสูตรเข้าเกือบแทบทุกสูตร แต่ว่า FC คันได้ไปหลายสูตรก็ คันสมองดีหัวดีก็พ่อแต้มก็พยายามเอาไปจับเอา เบิ่งแต่ละสูตรใส่กันเนาะครับเนาะเอาไปประเมินใส่ ถ้าตัวใดมันบ่ตรงกันเฮาก็ค่อยจับคู่จับนั่นกันเนาะครับเนาะ เอา FC นี่เป็นเลขบนล่างนะ FC เด้อ ครับเบิ่งไว้เนาะครับเนาะแคปหน้าจอไว้เบิ่ง ครับนี่ มันมีแค่นี้ล่ะ บวกกันหน่อยๆนึง ครับเนาะ ครับ โอ้ เอาเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มเด้อครับ FC นะครับเนาะ ครับผู้เขามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เดี๋ยวมีอันใดดีๆพ่อแต้มก็จะมาตอนมาฝากมาเฮ็ดให้เบิ่งนำกันเนาะครับเนาะเอาไปเป็นแนวทางนำกันคนที่มักที่ชอบ เนาะครับเนาะ ครับ เอา FC แคปหน้าจอไว้เบิ่งครับ เป็นเลขบนล่างเด้อครับ FC เด้อที่จะคอมเมนต์มานะ ครับเป็นเลขบนล่าง ครับ มาบนมาล่างได้ นะครับ พ่อแต้มก็ ลืมอยู่ดอกยอมรับอยู่ว่าบ่ได้บอก FC ไปเนาะ อันใดเป็นบนเป็นล่าง นะครับ เอาฉะนั้นแล้วก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ FC เนาะเดี๋ยวพ่อแต้มก็สิคอยทยอย มาเฮ็ดให้เบิ่งนำเนาะครับเนาะ ครับ เอา FC สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะครับ ครับสุดท้ายนี้พ่อแต้มก็ให้ขอ FC มีความสุขความเจริญนะครับเด้อ ถูกหวยเรื่อยรวยเบอร์ไปนำกันเนาะครับเนาะ ครับวันที่16มีนานี่ นะครับ เอาท้ายนี่ท้ายสุดท้ายเนาะครับเนาะพ่อแต้มก็มีแค่นี้ เอาไว้เป็นแนวทาง ขอให้ FC ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะครับเอา ท้ายนี้พ่อแต้มก็ขอใส่คำว่าสวัสดีครับ